สวัสดีครับ ปุ๊ก ป๋อง channel ครับ วันนี้พาเพื่อนๆที่รักดอกกล้วยไม้ครับ ทั้งดอกกล้วยไม้ป่าและก็ไม่ใช่ดอกกล้วยไม้ป่าครับ วันนี้พามาเพื่อนๆมาดู ที่ผมปลูกไว้ครับ อันนี้คือมัจฉานุ เป็นเชื้อราครับผม จะมีวิธีแก้ยังไงให้หายจากเชื้อราครับผม ปกติ ส่วนมากเขาก็ใช้ ยาป้องกันเชื้อราฉีดพ่นครับ แต่ว่าผมจะไม่ค่อย ใช้สารพิษครับ ผมก็เลยมาใช้ ปูนแดงป้ายครับผม อันนี้เป็นมัจฉานุครับ เป็นเชื้อราเยอะมากครับ เพราะว่าเจอฝนทุกวันครับช่วงนี้ เจอพายุติดๆมาหลายวันแล้วครับ เนี่ยครับ นี่เชื้อราครับ ไม่ดีครับ ไม่ดี ถ้าเป็นอย่างเงี้ย ถามว่ารักษายากไหมก็ยากครับ ยากครับ ผมจะใช้ปูนแดงนะครับท่านผู้ชม เนี่ยฮะเชื้อรา เนี่ยครับ พอเป็นแล้วมันก็จะลามไปเรื่อยครับท่านผู้ชม นี่ฮะอาการของเชื้อราครับพามาดูอีกกระถางหนึ่ง เนี่ย เป็นแทบทุกกระถางเลยครับ เจอแต่ฝนครับ ผมใช้ ปูนแดงป้ายแล้วก็ฉีดพ่นไปที่รากครับผม เดี๋ยวพาไปดูช้างครับ ติดเชื้อราเหมือนกันครับ เนี่ยครับ ผมใช้ปูนแดงป้ายครับผม มันช่วยได้ครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่อันตราย ปูนกินหมากนี่แหละครับ เนี่ยฮะ ป้ายไปเลยครับ เป็นจุดๆสีเหลืองนะครับ เชื้อรา บางต้นก็อาการดีขึ้นครับ มันจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆครับท่านผู้ชม เนี่ยฮะ เพี้ยก็มีนะครับ ศัตรูเยอะครับ ดอกกล้วยไม้ ต้นไม้อื่นก็เหมือนกันครับ ศัตรูเขาเยอะครับ ลงแมลงบ้างครับ แต่ถ้าเกิดจะใช้สารเคมีก็ใช้ได้ครับ มันก็ใช้ได้ผลครับ แต่ว่าเราก็ต้องป้องกันหน่อยครับ ป้องกันดีๆครับ เวลาฉีดพ่นครับ แต่ผมชอบเอาแบบธรรมชาติมากกว่าครับ เนี่ยฮะ ผมก็ป้ายไปแทบจะทุกต้นครับผม ตรงไหนที่มันเป็นจุดๆ เป็นจุดนิดๆหน่อยๆผมก็ป้ายครับ เนี่ยฮะ พามาดูต้นนี้ ช้างตัวนี้ก็อาการดีขึ้นครับ มันเหลือนิดๆหน่อยๆครับ เนี่ย เหลือหน่อยเดียวครับ แต่ผมก็ป้ายป้องกันไว้อีกครับ เนี่ยฮะ ฝนตกทุกวันเลยครับช่วงนี้ เขตบ่อวินก็ ตก ต่อไปอากาศหนาวจะมีเปล่าก็ไม่รู้ครับ กลัวจะเป็นฝนแปดแดดสี่ครับ ส่วนแวนด้าต้นนี้ก็เริ่มแทงช่อออกมาแล้วครับท่านผู้ชม เนี่ยฮะ ก็มีบ้างครับ แต่ผมก็เอา ปูนแดงป้ายหมดแล้วครับ ป้องกันไว้ก่อน กระทั่งแคทนะครับ แคทก็เป็นครับ ทุกสายพันธุ์ เป็นหมดครับ โดนฝน โดนนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรครับ แต่ตกทั้งวันทั้งคืนสามวันสี่วันไม่ยอมหยุดเนี่ย เนี่ยฮะ อันนี้คือฟาแลน อันนี้ดีขึ้นแล้วครับ ฟาแลนต้นนี้ เนี่ยฮะ เมื่อก่อนเป็นเยอะกว่านี้ครับ เนี่ยก็ยังมีบ้างนิดๆหน่อยๆครับ เดี๋ยวอีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่งจะเอาปูนแดงมาป้ายครับ เนี่ยครับ แทงช่อครับ ผมก็จำชื่อไม่ได้ครับต้นนี้ น่าจะเป็น สุรนารีครับ นี่ฮะ เรื่อง เดี๋ยวให้มันบานก่อนครับ อีกประมาณครึ่งเดือนครับ เดี๋ยวก็บาน เดี๋ยวจะลงคลิปให้ เพื่อนๆได้ดูนะครับ นี่เอื้องเขาแกะครับ เนี่ยต้นแคทริยาออกดอกไปแล้วครับ โรยไปเรียบร้อยครับ ดอก นี่เอื้องใสล่องแร่งครับผม รอให้ทิ้งใบก่อนครับ ช่วงนี้เจอฝนไม่ทิ้งใบง่ายๆหรอกครับ นี่ฮะ ยาวถึงพื้นเลยครับ เอื้องสายล่องแร่ง หรือว่าเอื้องสายเชียงใหม่ครับ นี่ฮะ ยาวมาก หามาเลี้ยงครับ เลี้ยงง่าย ดูแลง่ายครับ เอื้องสายล่องแร่ง หรือว่าเอื้องสายเชียงใหม่ครับ อันนี้เหลืองจันทร์ครับ เหลืองจันทบูรณ์ครับผม อ่า ส่วนกอนี้ก็เป็น กระเป๋าเปิดหรือว่าปิดก็ไม่รู้ครับ ยังไม่เคยออกดอกให้เห็นครับ แต่ก็คงใกล้แล้วครับ เริ่มสมบูรณ์นะครับ อ่า ก็ จบคลิปเพียงแค่นี้ครับท่านผู้ชม หวังว่าจะได้ ประโยชน์และความรู้ นิดนึง ครับ มีเคล็ดลับดีๆก็เอามาบอกเพื่อนๆและก็ท่านผู้ชมครับ เล็กๆน้อยๆ บางท่านก็อาจจะมีเคล็ดลับดีกว่านี้ก็ เดี๋ยวก็ อ่าโอเคครับ จบคลิปเพียงแค่นี้ครับ กดติดตามด้วยนะครับ ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาชม สวัสดีครับ บ๊ายบาย